สวัสดีครับเราอยู่ที่เจะพีฟาร์มหนองบัวลำพูนะครับวันนี้นะครับเกษตรนะครับคุณสมยญโพสีนะครับเจ้าของบ้านสวนสมิญยายไทยนะครับมาทําการนะครับปลูกจริงตอนนะครับที่เรานํามาจากบ้านสวนสมิญยายไทยนะครับที่เราเคยอัดคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับนี่นะครับก็จริ่งพันเขาเลยนะครับ นี่ด่าง่ายแล้วง่ายแล้วนี่นะครับคือปลูกปั๊บนี่ได้กินปุ๊บเลยนะครับถ้าใครซื้อนะครับกิ่งพันธุ์จากบ้านสวนตะเหมียนยะไทยนะครับแบบนี้เลยนะครับ <c oughs> แบบที่เ p a Farm หนองบัวลำพูนะครับอันนี้คือตัวอย่างนะครับตัวอย่างนะครับเจพีเอฟฟารหนองบัวลำพูได้รับความ <c oughs> อนุเคราะห์นะครับกิ่งพันธุ์นะครับกิ่งพันธุ์ที่ที่เอามาปลูกนะครับวันนี้ก็ได้รับเกียรติจาก ตาเมียนยายไทยนะครับยายไทยมาให้กาลังใจตาเมียนด้วยนะครับนู่นยายไทยอยู่ตรงนู้นเลยนะครับยายไทยนี่นะครับชิวไม่ว่างเลยนะครับจริงๆแผนก็คือจะให้ยายไทยมาปลูกนะครับวันนี้ยายไทยไปภารกิจเพิ่งจะกลับมานะครับไม่ว่างเลยนะก็เลยให้ตาเมียนมาปลูกแทนนะครับวันนี้เราปลูกกันสามสามต้นนะครับวันนี้วันที่สิบสี่กรกฎาคมนะวันจันทร์ที่อ่าวันจันทร์ที่สิบสี่กรกฎาคมสองห้าหกแปดนะเราอัดคลิปไว้ลงยูทูบในช่อง่นบ้านสวนตาเมียนยายไทย เอาไว้ติดตามครับตเมีนมีอะไรจะคุยกับ f อของบ้านสวนตำมยหญไทยไหมครับถ้าเผื่อสนใจกิ่งพันธุ์นะครับฝรั่งของเราก็แบบนี้แหละครับมีลูกให้ด้วยตอนนี้ก็มีส้มโอก็มีนะครับส้มโอมีกิ่งพันธุ์ของส้มโอมีมีอะไรบ้างครับที่บ้านสวนตำมยหญไทยนะครับก็มีดอกกระเจียวก็มีนะครับเป็นต้นนะครับพวกนี้ดอกไม่ค่อยเยอะแต่ว่ามันเป็นต้นเยอะถ้าเผสนใจไปปลูกก็ได้กินดอกได้ ขิงคั้นแล้วก็มีมะนาวมะม่วงก็มีหลากหลายอย่างนะครับมะขามเทศก็มีแบบนี้นี่นะครับมะขาม,มเทศคือตัวนี้เลยนะครับ<ม>นี่นะครับที่ปลูกไปก่อนหน้านี้นะครับนี่นะครับาก็ผมป่านนะครับตันนี้ช่วงนี้หน้าฝนเราก็บางทีเราเดี๋ยวไปติดเซนเถอะปุกน้าคั้นย่านะครับแล้วก็ให้น้ำามนออกได้สบายเดี๋ยวมันฝนตกช่วงนี้หน้าฝน เ้ขาหน้าแรงเราก็เดี๋ยวไม่สิ้นสุดลดน้ำแล้วก็มีปางให้มันย้าขึ้นแล้วก็เป็นปุ๋ยกันย้าด้วยอันนี้นะครับมะขามเทศนะครับมะขามวันนี้เราปลูกมะขามเทศสองกิ่งนะครับตรงนน้นกิ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ตรงนี้กิ่งหนึ่งแล้วก็ตามด้วยฝรั่งจิมจูหรือเปล่านะครับนี่นะครับวันนี้นะครับก็ เดี๋ยวสภาพฝนน่าจะตกนะ,มะเมื่อคืนฝนตกหนักนะครับก็ที่นี่นะครับนี่คลองตัวเอวเรานะครับก็ติดตามนะครับบ้านสวนตระเมียนยายไทยนะครับสนใจก็สั่งมาได้นะครับติดต่อตํะเมียนยายไทยได้นะครับที่พิกัดก,ก็คือบ้านสวนตํะเมียนยายไทยตำบลกุจีอำเภอเมืองหนองบวอัวลำพู